ท่านสาธุชนพุทธบริษัต์ทั้งหลายสำหรับเวลาก่อนที่จะเรินพระกรรมฐานในวันนี้จะขอนำบุคคลตัวอย่างสำหรับบุคคลตัวอย่างนี้ก็ต้องมีความประพฤติเนื่องในการเจริญพระกรรมฐานและบรรลุมรรคผลมาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัต์ตทั้งหลายได้รับทราบเพราะว่าการปฏิบัติประกรรมฐาน เรามักจะมีความเข้าใจกันว่าต้องทำอย่างนั้นบ้างต้องทำอย่างนี้บ้างจึงจะบรรลุมากผลบางทีก็มีความรู้สึกว่าคำสอนที่ผมสอนไปมากๆแล้วก็คำสอนนี่ดูว่าจะลน้นเราก็จะต้องปฏิบัติตามเสียทุกอย่างมันจึงจะบรรลุมากผล ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะหนักใจสำหรับบรรดาทนักปฏิบัติแต่ความจริงการปฏิบัติเพื่อทมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จตุสมาสัพุตธเจา้านี่ถ้าว่าเรามีใจจริงแล้วแล้วก็สามารถจะจับอาิธรรมหมดใดหมดหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติ ก็มีโอกาสจะบรรลุมรคผลนเหมือนกันไม่จําเป็นต้องปฏิบัติทุกอย่างแต่ว่าที่พระพุทธเจ้าทรงเทศม่ามากก็ทั้งในเพื่อเป็นไปตามอัตยาสัยขบคคลผู้ปฏิบัติเพราะว่ามีอัตยาสัยมีกําลังใจไม่เสมอกันถ้ามีกําลังใจดีๆตั้งใจจริง การทำคำสอนสขนขอกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีอะไรยากเลยที่เข้าใจว่ายากก็มีความรู้สึกว่ายากก็เพราะว่าตนเองสร้างความยากให้เกิดขึ้นในจิตต่อไปก็มาดูตัวอย่างเทวุาคนนี้ก็ปฏิบัติได้ดีช่วเวลาคืนเดียวก็สามารถทำได้ แ้วท่านบุญนี้มีความรู้สึกอย่างไรมีการปฏิบัติแบบไหนความจริงเรื่องนี้เมื่อวันพระที่แล้วก็เทศมันแล้วครั้งหนึ่ง <c oughs> แต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสบายมากคลุกคลากไ่อยหน่อยร่างกายร่างกายเพลียเกือบจะเดินไม่ไหวแต่ว่าบางทีท่านน่าหลายจะไม่ได้สังเกตก็ค,คิดว่าผมปกติ เรื่อเรามีว่าในสมัยมาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทพธเจ้าทรงประทิดเเด็จประทับยับยา้งสมราณิยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารสมปรารภท่านพระหกุติกะเทรีตอนนี้ท่านอาจจะแปลกใจนะ ถ้าท่านบูนี้เป็นผู้หญิงผมใช้คำว่าท่านพระปุตติกาเทรีเพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์เป็นแล้วจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วผมถือว่าท่านผู้นั้นเป็นค้เลิศทางนั้นเลิศสำหรับผมแต่คนอื่นจะมีความรู้สึกยังไงผมไม่ทราบแต่องสมเด็จพระอหามุนีเจด้ตัดรธรรมเทศนาว่า <c oughs> โยจะวัสสตังชีเวเป็นต้นเนื้อความนี่โดยย่อความจริงเนื้อความนี้มีนิดเดียวในเนื้อความมีว่าพระอนนท์ได้กล่าวว่าได้ยินว่าในแต่กุลแต่กุหนึ่งในเวียงสาวัถีแต่กุลนี้มีบุตริกันเจ็ดคนและก็มีทิดาเจ็ดคน เมื่อวันพราดนี่เขว่าเจ็ดอย่างเดียวไม่ได้สองเจ็ดเพราะว่ากำลังป่วยมากอาจจะพลาดตั้งไปบ้างท่านที่บันทึกเสียงไว้ก็ต้องขออภัยด้วยคือว่ามีลูกผู้ชายเจ็ดมีลูกผู้หญิงเจ็ดลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงทั้งหมดนั้นก็จเจริญวัยใหญ่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่งงานเป็นแล้วก็มี แต่ถ้าว่ายังอยู่ในว่านรวมกันยังไม่มีใครแยกทันนี้เพราะว่าท่านพ่อมีนโยบายที่ยังจะไม่ยอมให้บุตรแยกออกไปจากเรือนให้ประกอบกิจกรารงานร่วมกันแบ่งสันปันส่วนถ้าว่าก็อยากสมัยธรรมดาก็เรียกว่าเป็นสหกรณ์ร่วมกันให้สหกรณ์นี้แปลว่าทำงานร่วมกันแบ่งผลได้สมัยสม่ำเสมอกัน สำหรับท่านพ่อได้ใ,ให้ความสุขกับบรรดาลูกลูกทั้งหลายตามสมควรที่จะเพืมีท่านกล่าวว่าในสมัยต่อมาท่านพ่อของชนัหลายเหล่านั้นก็ตายที่จะไม่ดีนะว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตาย <c oughs> ไม่ใช่เฉ่า,านั่งตายแต่คนที่เล่าเรื่องให้ฟังที่แม้เราเองเนี่ยกำลังฟังกันอยู่นี่ก็รู้จักตายเป็นเหมือนกันให้มีความรู้สึกอย่างนั้นถ้ามีความรู้สึกไว้อย่างนี้เสมอๆแล้วก็ดีทุกคนเออคนที่ไม่ใกความตายนี่ไม่ดีก็จิตมันก็หนักกับในความโลภความโกรธความหลงไม่รู้จักประมาณตัว รือว่าไม่รู้จักหาความสุขที่เพิ่งมีมาข้านาในสมัยเมื่อตายไปแล้วรืง <c oughs> <c oughs> ว,ว่าความสุขที่เพิ่งได้ข้าหน้าก็ได้แก่ทานนามัยคือบุญในสังเด็ดการบริจาคทานศีลนามัยบุญในสัมเด็ดการดักษาศีภาวนาไม่บุญสัมเด็ดการเจริญภาวนาสามรายการนี้จัดว่าเป็นมหาสมบัติของบุคคลผู้ล่วงลับไปจากโลกนี้ จะมีสมบัติใหญ่ในตามดหนบาลีที่กล่าวว่าท่านมหาอุบาสิกาคนนั้นเมื่อสามีตายไปแล้วท่านแม่ก็ยังไม่ยอมแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับบรรดาลูกหญิงและลูกชายทั้งหลายก่อน หรือว่ายังให้ลูกหญิงและลูกชายอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมบ้านทํากินร่วมกันแบ่งกันกินร่วมกันไปไปพลางพลางก่อนในครั้งนั้นบรรดาลูกหญิงและลูกชายท่านไหลเขาก็พากันพูดก็ก็พากันบน่นเพราะว่าเมื่อวีดาตายไปแล้วเนี่พ่อตายไปแล้วแล้วก็ท่านแม่นี่ยังไม่ตาย ล้วแม่ก็จะมาหวงทรัพย์สินไว้เพื่อประโยชน์อะไรเพรากองทรัพย์มรดกนี่มันก็มีมากแม่คิดว่าถ้าแบ่งให้พวกฉันไปแล้วหรือพวกผมไปแล้วแม่คิดว่าพวกผมหรือพวกพวกฉันจะไม่อาจที่จะเลี้ยงแม่ได้หรือยังไงนี่เป็นวาทาของลกูกตามพระบ,บาลีเท่าไหรอย่างนี้แต่ว่าผมแก้มาเป็นภาษาไทยล้วน สำหรับท่านแม่ฟังคำของลูกทั้งหลายเหล่านั้นก็นิ่งเสียแค่พูดในตอนแรกท่านก็นิ่งต่อมาบรรดาบุตรทั้งหลายเหล่านั้นพูดลูกหญิงลูกชายก็พูดกันบ่อยๆพากันคิดว่าพวกลูกๆบรรดาลูกๆพากันคิดว่าพวกเราจะต้องเรยงเราให้ท่านแม่ในช่วยกันแบ่งทรัพย์สินใหก่อน พราว่าท่านเ็แก่แล้วเวลานี้ท่านพ่อตายถ้าท่านแม่ตายไปสิเครื่องทรัพย์สมบัติมันจะยุ่งนี่เรื่องของคนเลวมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ความจริงถ้าพวกลูกหญิงลูกชายรวมทั้งหมดสิบสี่คนถ้าว่าแกจะไม่ยุ่งสิงอย่างเดียวก็ไม่มีใครจะมายุง่ง เมื่อทรัพย์สินของพ่อแม่มีเท่าไรก็พากระแบ่งสันปันส่วนเท่าๆกันมันก็หมดเรื่องท <c oughs> ่านนี้พวกแกไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดว่าให้แม่แบ่งเสียก่อนก่อนที่แม่จะตายแล้วท่านแม่ก็เลยเห็นใดกพวกลูกก็พูดบ่อยๆว่าแม่คนเดียวนะ้ะลูกเลี้ยงได้คุณแม่ไม่ต้องห่วงลูกหญิงทั้งเจ็ดคน ลูกคนชายเจ็ดคนรวมเป็นสิบสี่คนพ่อกับแม่สองคนเลี้ยงลูกมาได้แต่ว่าลูกสิบสี่คนจะเลี้ยงแม่ไม่ได้จะได้แม่คนเดียวเท่านั้นเมื่อพวกลูกกเขาพูดแบบนั้นบ่อยๆท่านแม่ก็ใจอ่อนคิดว่ายังไงยังไงลูกก็คนจะเป็นลูกเขาจะไม่ทิ้งแม่ให้ตายจึงได้แบ่งทรัพย์ปันส่วนกันโดยความยุติธรรม แบ่งเป็นคนละส่วนละส่วนละส่วนเ็เป็นคนมีสมบัติมากอยู่ในฐานะขั้นเศรษฐีทรัพย์กันก็เยอะนี่ตอนที่แบ่งทรัพย์ไปแล้วเมื่อเวลาร่วงไปได้สองสามวันเพราะว่าในระหว่างตอนต้นแม่ก็อยู่กับลูกชายคนโตนี่ลูกเสียพายก็เลยนั่งบนก็บนกับหัวเขานะ ว่าคุณแม่นี่มาอยู่กับเราในเรือนเท่านั้นเหมือนกับว่าให้เราเหมือนกับเหมือนกับว่าท่านแบ่งทรัพย์ให้เราในไว้สองส่วนเออความจริงทรัพย์ที่จะมีอยู่ท่านก็บแบ่งให้คนอื่นเป็นคนละส่วนส่วนได้ว,ว่ามีสิบสี่คนเอาสิบสี่หารได้ไปนคนละเท่าเท่ากัน <c oughs> แต่คุณแม่ท่านก็มานั่งกินอยู่ที่บ้านเราคนเดียวบ้านเดียว ท่านไมา่ได้แบ่งให้เราสองส่วนถ้าให้เราสองส่วนเกินก็จะบ้เขานหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งถือว่าเป็นส่วนของท่านแน่ท่านจะมานั่งกินนั่งใช้อยู่กับเราเอาเป็นส่วนของท่านก็เห็นเ,เป็นเกนว่าเป็นของไม่แปลกแต่นี่แม่แบ่งให้เราส่วนเดียวถ้าคนอื่นจะมานั่งกินนั่งใช้กับเรานี่เราก็แย่นี่ในเวลานะ <c oughs> แม่คนเดียวเลี้ยงลูกได้ สิบสี่คนแต่ว่าลูกคนเดียวลูกสิบสี่คนนี่จะเลี้ยงแม่ไม่ได้เรื่องนี้สำหรับท่านแม่แม่ถูกที่ก็ถูกลูกสะพ้าก็ดีถูกลูกชายก็ดีก็นั่งบนในทํานองเดียวกันว่าแม่จะไมไม่ไปบ้าน,นอื่นมาเลยจ้ะก็กินข้าวกินปลาไม่ใช่เงินใช่ทองนี่บ้านนี้บ้านเดียวนี่ผมก็แย่ดีก็รับ น่วนน้องๆอ,อีสิบสามคนก็ได้กำไรราะทรัพย์สินมันได้เท่ากันนี่ท่านแม่ทนก็บ่นไม่ไหวก็ไปบ้านคนอื่นไปบ้านลูกไม่ต่อนะไรแม้ท่านไล่ถึงติบสี่คนแล้วคืนนี้มันไม่จบถ้ <c oughs> ไปบ้านลูกคนที่สองที่สามที่สี่ทังคนที่สิบสี่มันก็พูดแบบเดียวกันพูดอย่างเดียวกันหาว่าแม่ไปเบียเดเบียน อืมันดูเถอะท่านที่มีลูกทั้งหลายยาไม่ดีแต่คนอยากมีลกูกไม่มีลูกก็อ,อยากจะมีลกูกมีลกูลกผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อยากจะมีลกูกผู้ชายมีลูกผู้ชายแล้วก็อยากจะมีลูกผู้หญิงเมื่อมีลูกขึ้นมาแล้วท่านลูกดีก็บุญตัวถึงยังไงยังไงพ่อแม่ก็ไม่เคยได้ทุนคืน มีแต่จะหมดไปถ้าแกมีน้ำใจดีมันก็น่าคิดถ้าไปโดนลูกอกตันยูไม่รู้คนแบบนี้็ค่ต้องเป็นแบบแบบท่านพูกนี้แหละเป็นนั้นว่าท่านแม่ถูกดูหมิ่นถูกถูก,ถกดูหมินจากลูกหญิงจากลูกชายสิบสี่คนไม่มีใครพระองการท่านท่านจว่านั่งคิดว่านี่ประโยชน์อะไรนะที่เราจะมานั่งอยู่ในสำนักในที่ทุกคนทั้งหลายเหล่านี้น่ ความจริงลูกพวกนี้มันเป็นลูกอกตัญญยูไม่รู้คุณเราก่อนที่มันจะกเกิดแล้วอุ้มทองมันมาแสนจะลำบากการคลอดทั้งทีก็เต็มไปได้วยทุกขเวทนาอย่างหนักเวลาที่มันเด็กๆจินช่วยตัวมันไม่ได้แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนอนก็ไม่เต็มตื่นกินก็ไม่เต็มอิ่ม <c oughs> แสนลำบากตัวการทั้งพวงพวกความรักลูก แต่ถ้าว่าลูกกับสนองความรัก้วยความอากตันอยู่ทรบสิบนงทั้งหลายเหล่านี้เราสาม,ามีพัญญาสองคนหามาเจ้าคนนี้มาครองทราบคนแล้วกลับไม่รู้คุณในเราสำหรับคนที่ไม่รู้จักคุณคนไม่รู้จักคุณ,ค,ณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คนในใจคุณแบบนี้เราก็ไม่น่าจะอยู่ที่นี่ ตั้งตัดสินใจว่าถ้าทัธนบัตินี้เป็นตนไปเราจะไปโปวดเป็นนามพิสุนีเป็นพระนี่วัดนี่เขารับของที่คุณไม่ต้องการเรียวัดไม่มีจังไรแมวว้าม้าหกเขาบอกว่าทาบ้านเขาเลี้ยงมันมีจังไรเขาก็มาปล่อยวัดมีคนที่เขาไม่ต้องการในข้าววัดฟก็ไม่รังเกียจ พระวัดเป็นเขตอุดมมงคลเมื่อนางคิดอย่างนี้แล้วก็ไปสู่สำนักของนางไิสูนีขอบรรพชาขอบรรพชานางบิสุนีทั้งหลายเหล่านั้นให้บรรพชาแล้วนางได้อุปสมบตปรากฏว่าชื่อว่าพระโุปติกาเทรีคำว่าพระหุปติกาเทรีนี้แปลว่าพระเทระผู้หญิงนะเทระผู้หญิง ผู้มีบุทมาก <c oughs> นางคิดว่าเราบทในเวลาแก่เราก็ไม่ควรจะประมาตในชีวิตยิงควรจะปฏิบัติแกนาภิสุนีทั้งหลายได้คิดแล้วว่าจะทำสมณธรรมตลอดคืนมีหมายความว่าเธอตั้งใจไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นนาภิสุนี เมื่อเวลาบวชเข้ามาที่แรกท่านพระอุปัชฌาย์ก็ให้กรรมฐานห้าวเกสารูมานคา,าทันตาตะโจในความจริงนี่ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้กันแบบนั้นแบบนี้นี่สมัยนี้ก็ให้กันให้กันไปให้กันมาบางทีอุปัชฌาย์ไม่รู้ในเวลานั้นพระบวชก็มาท่านพระอุปัชฌาย์ก็สอนอุปัชฌาย์ใหญ่คือใครคือพระพุทธเจ้า ก็สอนให้พยายามเห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์แปลว่าคนเราทุกคนในโลกไม่มีอะไรเป็นที่เึื่งแน่นอนทันสภาวะของโลกทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นและมีความเปลี่ยนแปลงปไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในสุด ชาวิทุขาความเกิดเป็นทุกข์เชราวิทุขาความแก่เป็นทุกข์มนุนำพิทุขังความตายเป็นทุกข์โศกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาตความเศร้าโศกเสียใจจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายจงตัดอะไรในชีวิตเธอร่างกายเสียจงตัดความมาเลยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียหมด เห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์การเกิดเป็นปัจจัยของความทุกข์เราจะไม่เกิดต่อไปขึป้นชืีอว่าขันห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราเราจะวางภาระขันห้าองเราเสียจะวางภาระขันห้าของบุคคลอื่นเสีย จะวางวัตถุทั้งหมดเสียจากจิตใจถือว่าในทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเราดปวยของเราจงอย่ามีความผูกพันในขันหา้าพระพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้นางตั้งใจฟังนี่นก็คิดคิดว่าเออจริงนะหัวเรารักกันจะตายก็ตายไปเสียแล้ว ไอ้ลูกที่เรารักจริงกว่าชีวิตมันก็ากาะตันอยู่ไม่รู้คุณเราทรัพย์สินที่เราหามันได้เพราะแบ่งให้มันไปมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์ของมันไปอยู่บ้านมันมันก็หาไว้แย่งกินแย่งใช้อันนี้พระพุทธเจ้าทันเทจริงเธอจึงตั้งใจว่าเราจะทำวัดปฏิบัติกับพรฒน,นาวิสุณีนี่ให้ถึงที่สุดด้วยความกตัญอยูรู้คนที่ท่านให้อุปสมบทบรรพชา แล้วคิดต่อไปว่าวันนี้คืนนี้ทั้งคืนเราจะทำสมณธรรมคืนอย่างรุ่งถ้ามันไม่ได้ก็มันตายไปเสียร่างกายจังไรนี่เราไม่ต้องการเเวลานี้โผล่ก็ตายแล้วลูกลูกกระตันยูไม่รู้คุณเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งขึ้นชีวิตโลกที่หาเป็นที่พึ่งไม่มีสำหรับเรา ขันห้าของเราหรือร่างกายของเรามันก็กําลังจะพังเวลานี้เราต้องการอย่างเดียวคือธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสองสนเราจะทําจิตตัดกังวลทั้งหมดคือไม่มีความเยื่อใยในร่างกายไม่มีความเลื่อยเยื่อใยในลูกบุตรธิดาไม่มีความเยื่อใยในทรัพย์สินไม่มีความเยื่อใ,ใยอใ,ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เมื่อเธอตัดสินใจอย่างนี้แล้วเจอมือจับเสาต้นหนึ่งภายใต้ถุนกุติเขาเรียกบระาาทเดินเวียนไปตามเสาทำสมณธรรมแบบจงกรมเพราะเป็นคนแก่เนี่ยมันมืดมืดไปมีกระแสะไฟสว่างอย่าเราก็มือจับเสาเพื่อแตะเสาเดินวนเสาเมื่อเวลาจะเดินจงกรมก็มือไปจับไปต้นไม้แต่คิดว่า สีสายของเราอาจกจะระทบต้นไม้นี้คนใดเพราะมันมืดจึงจะแตะต้นไม้ต้นโน้นบ้างแปะเสาต้นนี้บ้างกันเพราะวในป่ากันต้นจะชนต้นไม้ตายเดินบนไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นทำสมณธรรมนึกถึงแบบทำคำสั่งสอนได้คิดว่าเราจะทำตามธรรมดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสแสดงแล้ว เอทั้งเมื่อเธอตามนึ้ถึงทานั้นอยู่ในขณะนั้นเองรำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎดีทรงแผ่ฉับพันรังสีรัศมีอภิาการมาเฉพาะหนา้าเพื่อแต่กำแนงว่าพระหุปติกาพระหุปติกาโรองสิยงเล็กชื่ ความเป็นอยู่แม่ครูเดียวของบุคคลที่เห็นธรรมที่เราสแสดงแล้วย่อมประเสริฐกว่าคนที่มีความเป็นอยู่ร้อยปีของบุคคลผู้ไม่นึกถึงธรรมและไปเห็นธรรมที่เราสแสดงแล้วและพระองค์ก็ทรงตัดเป็นพุทธภาสิตว่าพระหุปุติกาก็ผูดใดไม่เห็นธรรมอันยอดเยี่ยม เพงเป็นอยู่ร้อยปีความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นธรรมันยอดเยี่ยมเพริศกวา่าเป็นไหนไหโองสมเด็จพระจอมไตรบริมศัต์สนดาตรัสเพียงเท่านี้ก็ปรากฏว่าท่านพระหุปุติกาปรรลุอล,ลัตพนนี่ที่นำเรื่องนี้มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ให้เพื่อเป็นตัวอย่างว่าเป็นกำลังใจของท่าน เวลาที่ท่านจะเจริญสมณธรรมประพฤติธปฏิบัติในธรรมะคำอง,งสองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้มีกำลังยอดจะกำลังใจยอดเยี่ยมแบบนี้เอาจริงเอาจัง <c oughs> ไม่ใช่สักแต่ว่าทำตนเป็นผู้รู้ทำตนเป็นนักปฏิบัติสมถกรรมฐานน,าานิพพานกรรมฐาน แต่ว่าจิตใจของเรานั้นยังมีความผูกพันอยู่ในร่างกายบ้างมีความผูกพันอยู่ในทรัพย์สินบ้างมีความผูกพันอยู่ในคนที่เรารักบ้างคําว่าคนที่รักนี่ไม่ได้ไหมายความว่าคู่รักเสมอไป <c oughs> หมายถึงคนดีเนื่องถึงกันถ้าจิตใจเขาบรรดาแตาพุทธบริษัทเป็นอย่างนี้ ก็เชื่อว่าเป็นผู้ไม่เข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จตุสมาสมพทธเจ้าทรงสอนแล้วนีต้องดูตัวอย่างพระอุปติกาพระอุปุติกาเออท่านผู้นี้ท่านวางทุกอย่างเอาจริงเอาจังที่ตัดสินใจว่าเราจะทำสมณธรรมคืนนี้คืนยังรุ่งมันจะตายเสียก็ตามที กำลังใจตอนนี้ตรงกับกำลังใจเขาองสมเด็จพระินสีเมื่อวันที่ยมบรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณที่สมเด็จพระวิตรมามทรงตัดว่าเราไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้เลือดเนื้อใจเหือดแท้งไปก็ตามทีชีวิตจินรีจะตายก็ช่างจะไม่ยอมลุก <c oughs> อย่างนี้ื่อว่าเป็นอารมณ์ตัดขันห้า ไม่มีความเยื่อใยอยู่ในชันห้าท่านว่าหูปุติการนี่ก็มีคติเช่นเดียวกันเมื่อท่านมีคติเป็นอย่างนี้และมีอารมณ์เป็นอย่างนี้องสมเด็จพระจินสีทรงชม,ชมเชยท่านก็ได้บรรลุอราตัตผลที่นั่งขอบรรดาท่นานพุทธศาสนิกชนโพ้สำับแล้วทุกท่าน ถ้าท่านคิดว่าท่านจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จตัวสัมมาสัพพุทธเจ้าจริงๆเพื่อสมกับคําว่าท่านเป็นพิสุท่านเป็นสมันเลนท่านเป็นโอมบาสุอมบาสิกาก็ขอให้เตียตั้งกําลังใจของท่านให้เหมือนกับพระอุปติกาคนนี้ตัดก,กังวลตัดความห่วงใยใดทั้งสิน้น แต่จงวนแม้แต่ชีวิตของท่านคิดว่าเราต้องการทำทำเท่านั้นที่จะเป็นเหตุบันดาความสุขให้แก่เราเอาละท่านนั่ไหลายมองดูเวลาก็หมดเสนแล้วเรื่อการบันทึกนี้ถ้าว่าใช้บันทึกมากาเกินไปเวลาถ่ายทอดกค่เศษน้าขาดบ้างหลังขาดบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติวัตจะเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่ัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล ยงมีแดบรนดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังนำไปปฏิบัต,ติตองทุกท่านสวัสดี